ย้อนไปถึง เจ็ดพัน ถึง หมื่นสองพัน ปีก่อนคริสตกาลเลยครับ
โห ฟังดูน่าทึ่งมาก แต่ทำไมทฤษฎีนี้ถึงไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับในวงกว้างล่ะคะ
คือมันมีปัญหาว่ามันขัดแย้งกับหลักฐานอื่นๆ ค่อนข้างเยอะครับ ทั้งทางโบราณคดีและทางธรณีวิทยาเอง
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
นักธรณีวิทยาส่วนใหญ่เขาแย้ว่า การสึกกร่อนแบบนั้นน่ะ มันเกิดจากปัจจัยอื่นร่วมด้วยได้ ไม่ใช่แค่น้ำฝนยุคโบราณอย่างเดียว
เช่น
ก็อาจจะมีน้ำฝนในยุคหลังๆ บ้าง ถึงจะน้อยกว่าก็เถอะ แล้วก็มีการตกผลึกของเกลือจากน้ำใต้ดินที่ซึมขึ้นมาในเนื้อหินปูน
อ๋อ เกลือมันกัดกร่อนหินได้
ใช่ครับ แล้วก็มีการกัดเซาะจากลมกับทรายในทะเลทราย ซึ่งปัจจัยทั้งหมดนี้รวมกันก็อธิบายร่องรอยสึกกร่อนได้ โดยไม่จำเป็นต้องย้อนอายุสฟิงซ์ไปไกลขนาดนั้น
แล้วหลักฐานแวดล้อมอื่นๆ ก็ยังชี้ไปที่ยุคคาเฟรอยู่ดี
ถูกต้องครับ หลักฐานทางโบราณคดีรอบๆตัวสฟิงซ์ทั้งวิหาร ทั้งทางเดิน มันสอดคล้องกับยุคราชวงศ์ที่ สี่ มากกว่า